สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับมิตรรักแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ จะนำข้อมูลมวย มาฝากกับแฟนมวย เหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็น มวยรายการ เวทีอ้อมน้อยช่อง 3 นะครับ ที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม 2560 เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็เลย นำข้อมูลมวยรายการช่อง 3 มาฝากกับ แฟนมวยทุกท่านนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มวยช่อง 3 เวทีอ้อมน้อยที่จะขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม 2560 เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับ คู่ที่ 1 นะครับเป็นมวยรอบ แชมป์แม็กซีนะครับครั้งที่ 1เป็นการเปิดหัวครั้งที่ 1 เลยนะครับ ระหว่างนักมวยทางด้านมุมแดงนะครับฤทธิเดชโรงเรียนกีฬาโคราช จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับโบวี่ลูกเมืองเพชร ในพิกัด 126 ปอนด์นะครับ เป็นมวย รุ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับ ฟอร์มของฝ่ายแดงฤทธิเดชก็มีแพ้คะแนนวิษณุพรสจต้อย8ริ้วที่รังสิต แล้วก็ไปชนะคะแนนวิษณุพรสจต้อย8ริ้วที่เวทีรังสิต ฝ่ายสุดท้ายก็ชนะคะแนนนพเก้าสิทธิ์เจพินที่เวทีมวยรังสิตนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็มี แพ้1แล้วก็ชนะ2นะครับ ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินโบวี่ลูกเมืองเพชรนะครับ ก็มี ชนะคะแนนชนะเพชรนำแสงก่อสร้างที่ไทยรัฐ แพ้คะแนนคมอาวุธ FA กรุ๊ปที่ไทยรัฐ ฝ่ายสุดท้ายก็แพ้คะแนนตีเล็กเพชร40,000ที่ราชดำเนิน3ฟอร์มหลังของฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้1แพ้2แล้วก็ชนะแค่1นะครับ อันนี้เป็นมวยรอบเปิดหัวนะครับ รอบ แชมป์แม็กซี่ครั้งที่1นะครับ เป็นการพบกันของฝ่ายแดงคือฤทธิเดชฝ่ายน้ำเงินคือโบวี่ ลูกเมืองเพชรนะครับ ฤทธิเดชนี่ซ้อมอยู่ค่าย โรงเรียนกีฬาโคราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วน โบวี่ก็ซ้อมอยู่ค่ายลูกเมืองเพชรอยู่นครราชสีมาเหมือนกันนะครับ ฤทธิเดชนี่ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เดินบู๊ลุยแล้วก็มีเพลงเข่าส่วน โบวี่นี่เป็นมวยฝีมือนะครับ เดินบู๊เดินลุยมีขวางหน้าแล้วก็มีจับตีเข่าเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อโบวี่ก็เป็นมวยบู๊กล้าลุยกล้าแลกตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะ เสียเปรียบรูปร่างนิดนึงเป็นมวยค่อนข้าง ล่ำเตี้ยนะครับ ประมาณนั้นอาจจะเสียเปรียบฤทธิเดชกีฬาโคราชนิดหน่อยนะครับ คู่นี้ผมก็เลยยังชอบที่ ความสูงความยาวของฤทธิเดชโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับซึ่งอาวุธยาวๆน่าจะ ถึงออก ชิงกันออกนี่อาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับผู้ที่ได้เปรียบเรื่องส่วนสูงความยาวนี่อาวุธน่าจะถึงก่อนเพราะฉะนั้นน่าจะเป็น ทางด้านฤทธิเดชที่ชิงออกอาวุธ ได้ก่อนนะครับเพราะว่ามีส่วนสูงแล้วก็ ช่วงแขนช่วงขาที่ยาวกว่าเพราะฉะนั้นอาวุธของฤทธิเดชน่าจะถึงก่อนนะครับยังไงก็ยังชอบไปที่ฤทธิเดชโรงเรียนกีฬาโคราชน่าจะ เบียดเอาชนะโบวี่ลูกเมืองเพชรไปได้แบบสนุกนะครับแล้วก็พร้อมกับเก็บแต้มเก็บคะแนนแรกให้กับตัวเองในมวยรอบได้สำเร็จนะครับคู่นี้ชอบฝ่ายแดงฤทธิเดชโรงเรียนกีฬาโคราชครับ ขยับมาดูกันคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับคูณต่อศิลาพลนะครับ จะพบกับน้ำเงินนะครับสิงห์ทองน้อยเกียรติกิติพันธ์ พิกัด120 ปอนด์นะครับ เรามาดูฟอร์มกันก่อนนะครับฟอร์มของฝ่ายแดงคูณนะครับ ชนะน็อกยก3เอ็กต้าสิทธิ์ป่าโอที่ราชดำเนิน แล้วก็ไปแพ้คะแนนเทพพิทักษ์สอสอนศิลป์ที่ราชดำเนินฝ่ายสุดท้ายนี่ชนะคะแนนสิงห์ทองน้อยเกียรติกิติพันธ์ที่ เวทีลุมพินีนะครับ3ฟอร์มหลังก็มี ชนะ2แล้วก็แพ้1ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินนะครับ สิงห์ทองน้อยก็มี แพ้น็อกยก2วุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างที่ช่องนาว แล้วก็แพ้คะแนนเพชรเมืองแพร่อายงยิมที่ราชดำเนินฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนคูณต่อศิลาพลที่ลุมพินีคือคู่ชกในวันนี้นะครับ3ฟอร์มหลังนี่ถือว่าสะดุดนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้รวดเลยนะครับแต่คู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับซึ่งฝ่ายแดงคูณ เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะมาได้วันนี้ สิงห์ทองน้อยก็เลยมาขอแก้มือใหม่ที่เวทีแห่งนี้นะครับซึ่งวันนั้น ต้องบอกว่าเกมค่อนข้างสูสีนะครับมา ต้องมาชิงดำกันในยกที่5ซึ่ง พอกลางๆยกที่5คูณต่อศิลาชัยก็ เป็นฝ่ายแซงนำแล้วก็ เอาชนะไปได้นะครับวันนี้สิงห์ทองน้อยฝ่ายน้ำเงินก็เลยขอแก้มือที่เวทีอ้อมน้อย ซึ่ง คูณนะครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง มีแข้ง ที่สำคัญอาจจะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนิดหน่อยนะครับสำหรับคูณเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับมีแข้งประกบตรงนั้นก็มีเข่า ส่วนสิงห์ทองน้อยนี่เป็นมวย เข่าล้วนๆเลยนะครับเดินบูเดินลุยประกบจับตีนะครับครั้งที่แล้วนี่ปลายๆนี่จับ ไม่จับตีไม่ได้นะครับเลยเจอ ลูกฝีมือของคูณเล่นงานปลายๆก็เลย เหี่ยวแล้วก็ ทำให้คูณเอาชนะไปได้วันนี้มาขอแก้มือใหม่ ซึ่งวันนั้นชกกัน119 ปอนด์วันนี้ขยับเป็น120 ปอนด์ซึ่งดูแล้ววันนั้นนี่ปลาย สิงห์ทองน้อย หมดแรงด้วยนะครับเหี่ยวให้เห็นคูณเลยเอาชนะคะแนนไปได้เพราะฉะนั้นการยืนระยะของทั้งคู่นี่ผมว่า สู้ทางด้านคูณฝ่ายแดงไม่ได้นะครับปลายคูณนี่ บริหารกำลังดีกว่านะครับฝ่ายน้ำเงินสิงห์ทองน้อยนี่ กำลังปลายแรงไม่ค่อยดีนะครับหมดแล้วก็เหี่ยวเพราะฉะนั้นวันนี้มาพบกันใหม่ผมก็ยังมองว่าน่าจะเป็นทางด้านคูณ ที่ยืนระยะมั่นคงกว่า แล้วก็ ย้ำแค้นเอาชนะไปได้นะครับซึ่งสิงห์ทองน้อยนี่มีจุดบอดก็คือปลาย แรงไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ว่าน่าจะคูณน่าจะย้ำแค้นเอาชนะไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงคูณต่อศิลาพลครับ อยากมาดูคู่ที่3นะครับเป็นมวยรอบม้าบินครั้งที่2ฝ่ายแดงนะครับแลมบ้อง รีซอร์การค้าส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ9ยอดเมล็ดแตงโม M16 พิกัด120 ปอนด์นะครับ เรามาดูฟอร์มก่อนนะครับฟอร์มของฝ่ายแดงแลมบ้องก็มีแพ้คะแนนเพชรวาลินสอสมหมายที่อ้อมน้อย ชนะคะแนนเสือมิตรเสือสุราชที่อ้อมน้อยฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนฟ้าใหม่สอสมหมายที่เวทีอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังมีชนะ2แล้วก็แพ้1ส่วนฟอร์มของ9ยอดฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะคะแนนลักษุรินทอชัยวัฒน์ที่ PPTV แล้วก็มาแพ้คะแนนข้าวใหม่สอสมหมายที่เวทีอ้อมน้อย ฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้น็อกยก1เสือมิตรเสือสุราชที่อ้อมน้อย3ฟอร์มหลังก็มีชนะ1แล้วก็แพ้2ส่วน ฟอร์มในมวยรอบม้าบินของฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้รวดเลยยังไม่มีคะแนนนะครับส่วนฟอร์มในมวยรอบของฝ่ายแดงแลมบองนี่ มีชนะ1แล้วก็แพ้1โอกาสเข้ารอบก็ยังมีนะครับส่วน9ยอดนี่ แพ้ทั้ง2นัดรวด โอกาสเข้ารอบนี่ค่อนข้างจะลิบหลีนะครับ แลมบองนี่เป็นมวย ครบเครื่องเดินบู๊เดินลุยอาวุธหลากหลายส่วน9ยอดฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวย เข่าเหมือนกันสูงยาวเพลงเข่ามีแต่ข้อเสียคือปลายๆหมดแรงนะครับครั้งสองครั้งที่ผ่านมานี่เห็นได้ชัดว่าปลายๆนี่ แรงไม่ค่อยดี ควบคุมไม่ค่อยดีครับปลายๆหมดแรงให้เห็นอยู่ บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเจอลูกบู๊ลูกลุยลูกบู๊ลูกแรกของแลมบองนี่ปลายๆผมก็น่าจะทำให้ก้าวยอดนี่ เหี่ยวแล้วก็หมดแรง ไปได้นะครับเพราะฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งแลมบองนี่ก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแลมบองนี่สู้ตายแน่ครับวันนี้ น่าจะแล้วก็เดินลุยเดินบู๊เดินลุยเพราะรู้ว่าจุดอ่อนของเก้ายอดนี่คือ กำลังไปปลายไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นแลมบองลุยแน่นอนครับวันนี้แล้วก็ผมก็ว่าน่าจะเข้าทางของแลมบองนะครับเพราะแลมบองนี่บู๊ลุยตลอดอยู่แล้วไปปลายก็น่าจะทำให้เก้ายอดหมดแรงแล้วก็ เบียดเอาชนะ เก้ายอดเมล็ดเตโม M16 ไปได้นะครับคู่นี้ชอบแลมบองรีซอร์การค้าฝ่ายแดงครับ ขยับมาดูกันคู่ที่4นะครับ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์เจม หมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับ จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับประกายเพชร โนนแดงยิมนะครับพิกัด ต่อกัน1ปอนด์นะครับ115ต่อ116นะครับฝ่ายแดงซุปเปอร์เจมนี่ต่อย115ส่วนฝ่ายน้ำเงินประกายเพชรนี่ต่อย116ปอนด์นะครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับฟอร์มของฝ่ายแดงซุปเปอร์เจมก็มีชนะน็อกยก3ตองคิงต้อยธุรกิจบันเทิงที่อ้อมน้อย แล้วก็ไปชนะคะแนนน้ำเต้าทอง ปอประเสริฐยิมที่เวทีอ้อมน้อยนะครับ2ฟอร์มนี้ก็ถือว่าดีชนะรวดนะครับส่วนฟอร์มของประกายเพชรนะครับก็มี ชนะคะแนนเกร็ดเพชรสิทธิ์สอทอเล็กที่ลุมพินี แพ้คะแนนเสกสรรสอเพชรบุญมีที่ลุมพินีแล้วก็ไปชนะน็อกยก2คลองหลวงสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ลุมพินี ไฟสุดท้ายนี่ยังมีแพ้คะแนนฟ้าสั่งอยุทธชัยที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ3ฟอร์ม4ฟอร์มหลังก็มีชนะ2แล้วก็ แพ้2นะครับ ก็ฟอร์มก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพูดเทียบกันที่ สภาพการคุ้นเคยกับเวทีแห่งนี้ก็ต้องเป็นซุปเปอร์เจมนะครับเพราะ2ฟอร์มหลังนี้มาต่อยไว้ที่เวทีอ้อมน้อยช่อง3แล้วก็ชนะไว้ทั้งคู่นะครับส่วน ประกายเพชรนี่ยังไม่เคยเห็นมาเคลื่อนไหวอยู่ในเวทีอ้อมน้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นความคุ้นเคยกับเวทีบวกกับความคุ้นเคยกับแฟนมวยน่าจะเป็นทางด้านของซุปเปอร์เจมที่น่าจะได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ กระดูกมวยก็ อาจจะได้เปรียบ เรื่องประสบการณ์มวยกระดูกมวยเพราะฉะนั้นเลยต้องต่อให้1ปอนด์โดย ซุปเปอร์เจ๋งต่อให้ต่อย115นะครับส่วนประกายเพชรนี่ต่อย116ปอนด์ ซุปเปอร์เจมนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับมีวงนอกก็มีแข้งซ้ายนำส่วนประกายเพชรนี่น่าจะเป็นมวยที่บู๊เดินลุยเดินแลก แล้วก็มีอาวุธหนักโดยเฉพาะ หมัดนะครับน่าจะเพราะว่าที่ผ่านๆมาดูจากสถิติและมีการชนะน็อกยก2ด้วยน่าจะเป็นอาวุธที่ น่าจะเป็นมวยที่มีอาวุธหนักโดยเฉพาะลูกหมัดนะครับ แต่ยังไงซุปเปอร์เจมนี่เป็นมวยฝีมือแข้งยังไงแข้งก็ยังต้องถึงก่อนหมัดนะครับและยิ่งไปปลายถ้าเกิดว่า ต่อยไม่โดนหรือว่า นานๆเข้านี่น้ำหนักหมัดก็จะลดถอยทดถอยไป ปลายๆก็จะเป็นแดนของมวยเข่านะครับแล้วก็มวยฝีมือเพราะฉะนั้นนี่คู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่ซุปเปอร์เจมนะครับต้นๆหลบหมัด ประคองตัวให้ดีนะครับปลายๆน่าจะ เบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะว่าวันนี้ได้ชื่อได้ชั้นได้กระดูกมวยนะครับต่อให้1ปอนด์นี่ต่อให้1ปอนด์ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ต่อฝีมือนะครับต่อแค่น้ำหนัก ไปปลายผมก็ว่าน่าจะ ซุปเปอร์เจมนะครับ เบียดเอาชนะไปได้นะครับด้วยชั้นเชิงมวยแล้วก็กระดูกมวยประสบการณ์มวยที่สูงกว่านะครับบวกกับประกายเพชรนี่เป็นมวยหมัดนี่ปลายๆน่าจะหมัด น่าจะต้นๆถ้าเกิดว่า ไม่แสดงพิษสงออกมาให้ได้นะครับปลายๆนี่ น่าจะ หมดเรี่ยวหมดแรงได้นะครับน้ำหนักหมัดก็จะเบาปลายๆผมว่าซุปเปอร์เจมครับน่าจะ เบียดเอาชนะไปได้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงซุปเปอร์เจมครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าในมวยช่อง3เวทีอ้อมน้อยที่จะขึ้นชกกันในวันที่6นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องตามสืบ ให้ลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ